ครับอยู่ผม TapeMaster และในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องปีก Elytra ในเกม Minecraft ในเกม Minecraft ปีกที่ผู้เล่นสามารถใช้ได้จริงๆ คือ Elytra ซึ่งไม่ได้เป็นปีก ในการ แบบที่ติดตัวเหมือนในเกมแฟนตาซีทั่วไป ในแบบที่ติดตัวเหมือนในเกมแฟนตาซีทั่วไป แต่มันช่วยให้ผู้เล่น ล่อนไปในอากาศได้อย่างอิสระเลย ด้วย เดี๋ยวสรุปข้อมูลให้ฟังคร่าวๆนะ Elytra เป็นไอเทมที่ทำให้ผู้เล่นสามารถล่อนไปในอากาศได้ ไม่ใช่บินขึ้น เองแต่ เหมือน ล่อนลงมาจากที่สูง เช่นแบบนี้ครับ นี่ผมใส่ปีกแล้วนะ นี่ ผมจะล่อนลงมา ให้บินได้ทันทีเลยอ่ะ โดยที่ไม่ต้องให้มันล่อนลงมาเนี่ย ก็คือทุกคนต้องใช้พลุนะครับ พลุเนี่ยสามารถ craft ได้ด้วยการใช้ ดินปืนแล้วก็กระดาษนะครับ วิธีใช้มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือ ถ้าเกิดเรากำลังตกลงมาจากที่สูงอ่ะ เราแค่กดกระโดดหนึ่งที แล้วเราก็จะบินขึ้น พอกดค้างที่พลุในระหว่างที่ถือพลุอยู่นะครับ เราก็จะพุ่งไป ประมาณนี้ครับ หรือไม่ก็ไม่ต้องใช้พลุแค่ดิ่งลงครับ ก็ดิ่งขึ้นอีกทีนึงแค่นี้เราก็จะพุ่งขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็ถ้าร่วงเนี่ยก็ต้องขึ้นไปใหม่ครับ ปีก Elytra มีลักษณะเหมือนปีกด้วงที่ติดอยู่บนหลัง ต้องใส่ในช่องเกราะ แทนเสื้อเกราะถึงจะใช้ได้ วิธีหา ต้องหาปีก
ที่ไปหา
Elytra ที่ stronghold ครับ ก็คือ ให้คุณขุดลงไปด้านล่าง คุณก็จะเจอกับ stronghold ที่มีพื้นที่ที่ซับซ้อนนะครับ ใน stronghold เนี่ย เราต้องใช้ลูกตาประมาณ น่าจะ12พอทุกคนเนี่ยใช้ลูกตาประมาณ12แล้ว พอทุกคนใช้ลูกตาประมาณ12แล้วนะครับ ให้ทุกคนกระโดดเข้ามาในประตูเลยครับ พอขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับ มันจะมีแท่นเอาไว้ ฮิวเลือดมังกรแล้วก็จะมีมังกรใช่ไหมครับ ให้ทุกคนปราบมังกรให้เสร็จก่อน พอปราบมังกรเสร็จแล้วก็จะมี gateway portal อยู่รอบๆนะครับ ให้ทุกคนลองเดินหาดู พอเดินหาแล้วใช่ไหมให้ต่อบล็อกขึ้นมา แล้วก็ใช้ Ender Pearl ปาเข้าไป คุณก็จะอยู่ที่ End City นะครับ ให้คุณเหมาะเดินไปหา เรือหรือว่า End Ship นะครับ ให้ทุกคนเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ End Ship ซึ่ง End Ship เนี่ยมันจะอยู่ที่เรือนั่นแหละ มันจะติดอยู่ใน นี่คือหน้าตาของ End Ship นะครับ End Ship จะเป็นเรือลอยฟ้า และ Elytra นั้นจะอยู่ภายในเรือให้คุณทุกคนลงไปด้านล่างครับ มันจะมีshulker อยู่หนึ่งตัวนะครับ มีหีบสองใบก็มี Elytra อยู่ใน item frame ครับ แล้วมันจะไม่ได้อยู่ในกล่องพวกนี้นะครับ มันจะอยู่ใน item frame ให้ทุกคนเนี่ยก็สามารถหยิบมาใช้บินได้เลยครับ Elytra นั้นสามารถใช้ได้กับ Enchant Mending และ Unbreaking นี่คือ Enchant ที่ผมแนะนำที่จะใช้ เพราะว่าถ้าใช้ Unbreaking มันจะได้พังช้า มันจะพังช้าลง และใช้ Mending จะสามารถซ่อมได้ด้วยเลเวล แต่ถ้าสองอันนี้รวมกันก็จะเป็นอะไรที่พังยากมากๆ เพราะว่ามัน Enchant Mending ด้วยไง Enchant Mending Enchant Unbreaking ถ้าถามผมว่า Elytra สามารถ craft ได้หรือไม่ ถ้าเกิดคุณนั้นใช้พวก add-on หรือ mod หรืออะไรคุณก็สามารถ craft Elytra ได้ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้อะไรเลย Elytra จะไม่สามารถ craft ได้ด้วยการใช้ Phantom Membrane หรือ Elytra ด้วยกัน หรือ Elytra ด้วยกันเองครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ใครที่จะถามอะไรครับ ก็ถามมาได้ครับ ขอบคุณครับ